ลัคนาราศีสิงห์กุมภาพันธ์นี้ เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องรักที่ว่าหนักจะรอดหรือไม่ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวากันนะครับ และเนื่องในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับจะมีเทศกาลตรุษจีนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาก็ขออวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่อยู่ทั่วโลกเลยนะครับที่รับชมอยู่นะครับมีความสำเร็จร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมีสีสุขครับมีสุขภาพที่ดีและมีโชคดีตลอดปีตลอดไปเลย แล้วก็ฝากด้วยนะครับท่านผู้ประกอบการท่านใดสนใจครับอยากให้กิจการของท่านมีรายได้มียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีนะครับไปออกงานอีเวนต์ให้นะครับเพื่อสร้างยอดขายนะครับเพราะจากภาพก็เห็นแล้วนะครับว่ามีลูกค้าเข้ามารับชมเยอะมากเลยนะครับตรงนี้ถ้าสนใจก็แอดไลน์จองคิวกันได้เลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเดือนกุมภาพันธ์ยังมีเทศกาลวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักครับ อาจารย์เกรทเทวาก็ขอส่งมอบความรักความสวัสดีนะครับให้กับทุกท่านขอให้ทุกท่านสมหวังในความรักนะครับ และ EP นี้นะครับก็เป็นคิวของคนที่เมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดครับลัคนาสถิตอยู่ที่สิงห์นะครับ หรือคนที่เกิดในช่วงราศีสิงห์มาฟังกันได้เลยนะครับตรงนี้ แต่ก็ต้องแนะนำเลยนะครับว่าใครที่เพิ่งเข้ามาฟังหรือยังไม่ได้กดติดตามครับบอกได้เลยนะครับว่าข้อดีของการกดติดตามตรงนี้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งทำว่าทั้งหมดด้วยนะครับจะเป็นรูปนี้ครับ ติดตามแล้วครับ ดีอย่างไงรู้ไหมครับดีกว่าตัวคุณแบบสุดๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะส่งคำทำนายล่วงหน้าอย่างนี้ครับเดือนกุมภาพันธ์ยังมาไม่ถึงแต่เราส่งให้ไปฟังก่อนเลยครับฟังก่อนก็รู้ก่อนรู้ก่อนก็รวยก่อนนะครับมีปัญหาบอกทางแก้หา solution ก็รอดก่อนอีกครับโอ้โหดีกับตัวคุณแบบสุดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ และมาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับว่าการพยากรณ์นี้เป็นการทายดาวจรนะครับเป็นภาพรวมเป็นแม้เท่านั้นนะครับถ้าให้แม่นยำการันตีได้ตรงและชัดเจนนะครับต้องดูดาวพื้นดวงของท่านตอนเกิดนะครับบวกกับดาวจรนะครับถ้าสนใจก็แอดไลน์จองคิวกันได้เลยนะครับ และนี่ครับคือดวงดาวนะครับของเดือนกุมภาพันธ์นะครับและไม่ต้องตกใจนะครับทำไมมีพระอาทิตย์2ดวงเลข1เลข6นะครับคือให้เห็นภาพว่าช่วงก่อนวันที่13นะครับอยู่ราศีนี้นะครับพอย้ายวันที่13ไปแล้วไปอยู่ราศีกุมนะครับดาวศุกร์ก็เช่นเดียวกันครับก่อนวันที่23กุมภาก็จะอยู่ราศีมังกรพอหลังวันที่23กุมภาก็จะย้ายไปอยู่ราศีกุมครับ ดาวอังคารย้ายวันที่24กุมภาครับดาวพุธพัก23มกราคมถึง11กุมภาครับ แน่นอนนะครับเดือนนี้นะ ใครหลายๆคนก็ทายว่าจะเป็นเดือนที่หนักเป็นเดือนที่มีปัญหานะครับ แต่ ในสไตล์ของอาจารย์เกตเทวานะครับก็ต้องบอกว่าอ้างอิงตามหลักวิชาโหราศาสตร์อย่างชัดเจนนะครับว่า เป็นเดือนที่จะได้เขาเรียกปัสสาวะอุดมเกณฑ์ นะบอกแล้วครับอุดมเกณฑ์คืออุดมสมบูรณ์นะครับตรงนี้ นะจะอุดมสมบูรณ์ด้วยดาวอะไรบ้างนะครับตามตำราคือมีดาวอาทิตย์นะครับ ดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับตรงนี้นะครับที่อยู่ในราศีมังกรภพอลิเขาเรียกอลินั้นอุดมเกณฑ์ครับ นี่นะเพราะฉะนั้นต้องคิดแบบใหม่นะครับคิดแบบวิกฤตคือโอกาสสู้ฝ่าฟันแก้ไขครับแล้วจะประสบความสำเร็จครับ เพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวอย่าได้ย่อท้อเพราะเราดาวประจำตัวก็เป็นดาวอาทิตย์อาทิตย์นี่เป็นอะไรรู้ไหมครับเป็นศูนย์กลางของจักรวาล Center of Universe ครับเป็นผู้นำแน่นอนครับเมื่อเขาให้คุณเกิดมาเป็นผู้นำ คุณก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า พลังที่ยิ่งใหญ่จะมากับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง Great Power with Great Possibility เห็นไหมครับมันต้องรับผิดชอบเยอะไงครับก็เลยเจอปัญหาเยอะ เยอะเยอะแน่นอนครับเพราะมีดาวในภพอริถึง6ดวงเลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คิดใหม่ทำใหม่นะครับว่านั่นคืออุดมเกณฑ์แสดงว่า ตำราโหราศาสตร์ได้แฝงไว้แล้วว่าปัญหาที่คุณจะเกิดเนี่ยพอคุณแก้ได้นะคุณจะมีความประสบความสำเร็จได้อุดมสมบูรณ์ได้เงินก้อนใหญ่ได้ลาภก้อนใหญ่ได้ชื่อเสียงได้เกียรติยศ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำต้องสู้ต้องฝ่าฟันนะครับอย่าไปย่อท้อนะครับแล้วมันอยู่ไม่นานอย่างดาวอาทิตย์เนี่ยเห็นไหม อยู่ถึงวันที่13กุมภาก็ย้ายแล้วครับกลางเดือนตัวเองไปเป็นอริแล้วว่าตัวเองก็ต้องเจอปัญหาต้องเจออุปสรรคเราก็ต้องแก้ด้วยความอะไรวิริยะอุตสาหะดาวเสาร์คืออะไรอึดถึกทนไงครับ ประสบการณ์จะช่วยคุณได้ดาวพฤหัสคือสติปัญญาความรู้ดูแล้วเนี่ยไปทางตรงไม่ได้แน่นอนครับ วันนั้นเราก็ไปทางอ้อมสิครับ เช่น จะไป อยู่ที่ จตุจักรจะไปไหนครับจะไปสมุทรปราการนั่งรถไป นั่งเรือไปใช่ไหมครับรถไฟฟ้ามีแล้วรถใต้ดินมีเพราะนั้นไปขับรถไปไม่ได้ก็นั่งรถไฟฟ้าไปสิครับก็คือก็หาช่องทางใหม่ไปสิครับนะกำลังจะสื่ออย่างนี้เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ครับตรงนี้ เห็นไหมครับการเงินมีรายจ่าย แน่นอนครับดาวการเงินคือดาวพุธพักองศาเพราะฉะนั้นเนี่ยจากวันนี้ถึงวันที่11กุมภาพันธ์เนี่ยต้องระมัดระวังรอบคอบแต่ ในทางการแก้ปัญหาผมมองเป็น solution เลยก็คือว่าอะไรรู้ไหมครับไปอยู่กับดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ด้วยในเรือนอริเนี่ยดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ดาวอะไรครับคู่การเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการให้เราเปลี่ยนรูปแบบการบริหารการเงินใหม่ถ้าคุณใช้เงินแบบเดิมคุณก็เจ๊งแต่ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงใหม่คุณก็รอดแล้วคุณก็จะรวย แล้วดูดีๆนะดาว พุธดาวการเงินไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ด้วย ดาวศุกร์พุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำแสดงว่าคุณบริหารการเงินใหม่เนี่ยเงินคุณจะได้มาเหมือนไหลไปในสายน้ำเลยนี่ต้องมองอย่างนี้และดาวศุกร์ก็เป็นดาวการงานได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับ เทวีโชคเนี่ยก็คือมีโชคกันแหละแต่แม้จะอยู่ในเรือนอริด้วยเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยโอ้โหนี่ได้หลายตำแหน่งแสดงว่าคุณจะมีงานอะไรต่างๆมาเข้ามาให้ต้องแก้ให้ต้องอะไรเยอะแยะมากมายแล้วจะได้เงิน เพราะฉะนั้นก็ทำต่อไปมีโชคก็แปลว่าให้ผู้หญิงมาช่วยแก้ให้ผู้หญิงช่วยทำนะครับหรือ ทำไปแบบฟุกๆกันแหละเดี๋ยวมันก็จะแก้ได้คืออย่าไปคิดมากอย่าไปแบบตั้งใจมาก เคยเป็นใช่ไหมครับแบบจังหวะที่เราตั้งใจมากเราจะคิดไม่ออกเราจะเครียดให้ทำแบบรีแลกซ์ผ่อนคลายทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวโชคมันจะเกิดเองนะครับตรงนี้เห็นไหมครับบอกไว้แล้วนะครับตรงนี้ หรือถ้ามันหนักจริงหาตัวช่วยเลยก็บอกแล้วดวงผมก็จะดูว่าดาวเนี่ยมีดาวอะไรที่ช่วยเราได้ก็ดาวอังคารไงครับ อังคารมาจากภพพันธุพันธุไปอยู่สุภะก็แปลว่าจะช่วยเราได้เสร็จแล้วดาวอังคารไป วันที่เท่าไหร่ครับ24 กุมภา ไปอยู่ในเรือนการงานอีกก็ช่วยเรื่องงานเราได้อีกได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคโอ้ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อหาก็มาเองโอ้อันนี้ก็ดีเลยสิครับ อยู่ร่วมกับพระราหูแปลว่าอะไรต้องหมุนต้องเร็วเห็นไหมครับ ดาวศุกร์ดาวการงานหลังวันที่23ไปแล้วช่วงปลายเดือนเขาเรียกว่า ปัตตนิ กัมมะกัมมะปัตตนิโอ้โหสลับเรือนงานหมุน ดาวอังคารราหูคู่ธาตุลมต้องทำยังไงทำให้ไวแล้วจะดีให้คล่องแคล่วว่องไวพลิกแพลงแก้ปัญหาทำไปเถิดจะเกิดผลดีนะครับนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย เลือกว่าให้รู้ไว้ว่ามันเจอปัญหานะหลายๆคนมาดูดวงกับผมก็เจอนะครับแต่ให้รู้ไว้ว่าเฮ้ยในมุมดาวเมื่อส่องสแกนไปลึกๆอ่ะอาทิตย์กับศุกร์คู่สมพล อาทิตย์กับพฤหัสคู่มิตรอาทิตย์กับเสาร์คู่ธาตุไฟอาทิตย์กับพุธคู่วิชาการเห็นไหมครับถ้าจะมีปัญหามีแค่ศุกร์กับเสาร์เสาร์กับจันทร์เท่านั้นเอง คู่ศัตรู3คู่คู่มิตรเท่าไหร่2 4 6 8 10 12โอ้โหเยอะกว่านะครับตรงนี้แน่นอนครับมีปัญหาจริงก็บอกเลยครับก็ต้องแก้แก้เองไม่ได้ให้ที่บ้านช่วยแก้ให้แฟนช่วยแก้นะครับให้ผู้ใหญ่ช่วยแก้นะครับหรือไปทางตรงไม่ได้นัดคุยนอกรอบเลยเห็นไหม พุธเป็นอริแปลว่าต้องเจรจานอกรอบครับแล้วจะประสบความสำเร็จอย่าไปคุยที่ทำงานนัดคุยที่ร้านอาหารพุธศุกร์เนี่ยของกินอยู่แล้วพาไปกินพาไป entertain เดี๋ยวได้งานเห็นไหมครับมันมีวิธีในตัวมันเองเพราะฉะนั้น เราต้องรู้ต้องเข้าใจนะครับนี่ผมพยายามจะหา solution ให้นะครับผมไม่แค่ทำนายครับหาทางออกเลยผมก็บอกแล้วมีปัญหาก่อนฟังก่อนรอดก่อนเนี่ยครับตรงนี้นะครับตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ เรื่องความรักก็เช่นเดียวกันนะครับให้รอไปก่อนนะครับดูสิครับดาวอังคารราหูคู่ท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขายิ่งปลายเดือนไปแล้วนะครับจะไปเจอ คนมีเจ้าของที่ทำงานครับ มันจะดีไหมนะครับไม่ดีนะครับแล้วดาวศุกร์ก็เป็น7กับลัคนาเขาเรียกศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์เนี่ย แล้วมันก็มีดาวพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักโมเมาเสพสมจนสมสารอย่าเรียนอลีเนี่ย ผมมองเลยนะว่าถ้าคุณโตแล้วนะทำงานแล้วนะรับผิดชอบตัวเองได้นะอาจจะมี อะไรก็กุ๊กกิ๊กได้กันแบบลับๆก็ได้ในที่ทำงานเจอที่ทำงานแล้วถูกใจปิ๊งกัน แต่ก็ต้องบอกเลยระยะยาวไม่ดีแน่นอนแต่ถ้าคนเป็นวัยเรียนนะครับยังหาเงินไม่ได้ยังไม่พร้อมนะครับบอกไว้เลยนะอย่าทำไปติวไปบ้านเพื่อน ไปออกงานอะไรด้วยกัน สุดท้าย spark กันได้กัน แล้วมันจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะเพราะตัวเองยังไม่พร้อมไงเพราะฉะนั้นคนโสดต้องระวังนะครับในช่วงนี้จะเจอคู่ชู้ในที่ทำงาน ชัดเจนเลยนะครับตรงนี้ ทีนี้มาดูคนมีคู่กันบ้างครับ คนมีคู่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ให้มองไปในแง่ของให้แฟนเนี่ยไปช่วยเหลืองานเพราะงานเรามันเยอะมันหนักถูกไหมครับได้แต่ก็อย่าวอกแวกนะครับเพราะว่าอังคารราหูนี่ดาวคู่ชู้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นถ้าวอกแวกนะครับไปมีแฟนอยู่แล้วแล้วไปมีคนใหม่ในที่ทำงานอีกก็พังสิครับ ยิ่งดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริดาวอะไรหลายๆโอ้โหเรียกว่ามันจะเกิดการเลิกลาหย่าร้างไม่ดีนะครับตรงนี้เราแค่ประคับประคองและผมแนะนำเลยนะช่วงกลางเดือนไปแล้วเนี่ยดาวอาทิตย์วันที่13กุมภาย้ายเนี่ยเห็นไหมอาทิตย์เล็งลัคนาร้อนอยู่ไม่ได้ นะครับแถมต้องเดินทางอ่ะพอร้อนแล้วต้องเดินทาง2อาทิตย์ไปอ่อนแอในเรือนคู่อีกโอ้โหเรียกว่า อ่อนไหวเนี่ยเจอใครเข้ามาก็อาจจะถูกใจแล้วมีอะไรกันได้แต่ก็ต้องฝากไว้แนะนำอย่างนี้เลยวิธีแก้นะอ่อนไหวในเรือนแฟนใช่ไหมพาแฟนไปเที่ยวพาแฟนไปรีแลกซ์เห็นไหมดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในเรือนคนรักพอดีในวันที่23เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยนะถ้าไปกันนะมันจะสวีทเขาเรียกว่าเจอเรื่องเครียดๆมาเยอะแล้วถูกไหม คืออันนี้ก็เป็นทางแก้ทางหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าเมื่อดาวไปกองอยู่เรือนอริเยอะๆเนี่ยถ้าเรายัง ทำงานติดโต๊ะยังไม่ได้ออกไปไหนเลยเนี่ยโอ้โหงานมันจะถาโถมเข้ามาเยอะแนะนำไปเที่ยวไปรีแลกซ์อยู่ไม่ติดโต๊ะบ้างเข้าห้องน้ำบ้างเดินทางบ้างไปนู่นไปนี่บ้างเห็นไหมมันก็จะไม่เจอเราปัญหาเรื่องงานก็จะเบาลงเห็นไหมครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าแนะนำพาแฟนไปเที่ยวด้วยกันเลยจะดีนะครับไปสวีทจะมีความสุขกลับมาแล้วจะมีพลังสู้ลุยกันใหม่ได้ครับชัดเจนนี่คือทางแก้ครับของคนมีคู่นะครับตรงนี้ ลูกบริวารเป็นอย่างไรโอ้โหแน่นอนครับดาวพฤหัสภพปุตตะใช่ไหมครับไปเป็นอรินะครับตรงนี้ ก็ต้องวุ่นวายแหละครับแล้วดาวมากระจุกเยอะเลยครับเดือนกุมภาก็แค่เดือนเดียวครับก็อดทนหน่อยเราก็ต้องเข้าไปจัดการไปเปลี่ยนแปลงเลยนะครับต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะบอกไว้ก่อน เพราะอะไรก็พฤหัสกับเสาร์คู่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเห็นไหมครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงรอบสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดเพราะดาวพฤหัสกับเสาร์จะแยกออกจากกันแล้วนะครับตรงนี้ นะ เปลี่ยนแปลงเลยบริวาร คนนี้ให้ไปทำตรงนั้นคนนั้นให้ไปตรงนี้เปลี่ยนเลยจับโยกย้ายได้เลยนะครับถึงเวลาถ้าเป็นลูกก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้ไม่ควรทำหยุดนะแล้วก็ไปทำอันใหม่ต้องค่อยๆเจรจากันด้วยนะด้วยเหตุและผลเขาจะเชื่อฟังครับตรงนี้นะ หรือถ้าเราคุยเองไม่ได้ในจังหวะนี้นะทางแก้คือหาคนอื่นมาช่วยคุยกับลูกหาคนอื่นมาบริหารงานแทนเราแล้วก็ไปสั่งลูกน้องเราอีกทีหนึ่งเห็นไหมเราก็สบายเบาขึ้นเห็นไหมครับก็ไม่หนักไม่เหนื่อยเห็นไหมผมเป็นโหรหาทางแก้นะครับตรงนี้ สุขภาพแน่นอนครับดาวตัวเองไปอยู่ในเรือนอริถูกไหมครับ ก็เสร็จแล้วไม่พอดาววันที่13กุมภาไปเป็นป่าอีกโอ้โหเรียกว่าโรคเก่ากำเริบดีกว่านะครับ อ่อนแออ่อนไหวมากเลยเซนซิทีฟก็เข้าไปอีกนะภูมิแพ้ก็มาได้นะครับ โรคกระดูกช่องโอ้โหเรียกว่าก็มาได้หมดแหละครับเพราะฉะนั้น ควรทำอะไรครับออกกำลังกายครับ แล้วก็ไปหาตามแพทย์สั่งนะครับตรงนี้จะดีที่สุดหรือมีอะไรให้ครอบครัวปรึกษากับครอบครัวได้เลย consult ที่บ้าน consult แฟนนะครับเขาจะช่วยเราได้ให้แฟนช่วยดูแลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้หรืออีกมุมหนึ่งนะ นี่ผมกำลังมอง ทางแก้ให้เลยนะครับ ดาวอาทิตย์ตัวเราถูกไหมครับไปเป็นอรินะครับ และได้อุดมเกณฑ์นั่นแสดงว่าอะไรบางครั้งก็ต้องทำฟอร์มเหมือนเจ็บปวดไม่ใช่เจ็บปวดครับเจ็บป่วย เหมือนไม่ค่อยสบายไอนิดไอหน่อยก็ได้นะครับทำตัวให้ดูน่าสงสารแล้วจะเกิดอุดมเกณฑ์คืออะไรเขาก็จะไม่มาอะไรกับเราเยอะเราก็จะรอดเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะเอาไปใช้ได้เลยนะครับโอ้ใครฟังคลิปผมนี่บอกได้เลยครับจะดีมากเลยนะครับเชื่อว่าแตกต่างจากคลิปอื่นอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ โชคลาภก็คือดาวพุธครับไปอยู่ในเรือนอริเรียกว่าไม่เด่นนะครับงดได้งดไปก่อนนะครับแต่ถ้าใจมันอยากเล่นหรือพื้นดวงมีดวงจริงๆนะครับก็จะถูกน้อยหน่อยแล้วเลขมาจากไหนครับเลขเก่าๆครับเพราะพักองศาถูกไหมครับตรงนี้ แล้วก็ฝากแฟนซื้อไปเลยนะครับยิ่งปลายเดือนเนี่ยยิ่งได้เลยนะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยไปเป็นราชาโชคร่วมกับดาวแฟนเราไงเพราะนั้นก็ฝากแฟนซื้อไปเลยฝากคนอื่นซื้อ นะหรือเน้นต่างประเทศนะเพราะในประเทศเนี่ยจะไม่ค่อย ถูกอยู่แล้วเพราะดาวอังคารตัวแทนภพสุภะเห็นไหมสุภะเป็นเกษตราธิบดีสุภะคือต่างแดนไงต้นเดือนก็เป็นเสี่ยงโชคต่างแดนได้นะครับตรงนี้ นี่ถ้าจะเล่นก็ต้องแหละตรงๆก็ไม่ถูกอยู่แล้วถูกไหมครับก็ต้องเล่นใต้ดินแนว underground ก็ว่ากันไปหรือฝากคนอื่นซื้อ นะครับแล้วพอวันที่24 กุมภาพันธ์ไปแล้วนะเลขบ้านเลขรถก็มีโอกาสออกเพราะอะไรพอเลขบ้านเลขรถเขาให้เป็นราชาโชคก็ไปซื้อกับผู้ชายก็มีเกณฑ์จะถูกครับผม นะครับ แล้วฝากครับเรื่องสุดท้ายเรื่องครอบครัวครับก็ดาวอังคารเช่นเดียวกันนะครับ ช่วง 24 กุมภาพันธ์ไปแล้วจะมีมุมไปสัมพันธ์กับงานเราเอางานไปทำที่บ้านครับจะดี เหมือนแบบมันจะรีแลกซ์กว่าจะไม่ค่อยเครียดก็ได้2มีคนที่บ้านคอยช่วยเหลือหาคำตอบให้เรามีแฟนคอยช่วยเราก็ได้อีกเห็นไหมครับมีวุ่นบ้างอะไรบ้างก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันผ่านได้แน่นอนและดาวเกตนะครับอย่าลืมนะครับไปอยู่ในเรือนพันธุนะครับเพราะนั้นไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมแล้วประกอบกับเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนอีกก็ต้องไหว้เจ้าไหว้เจ้าที่ก็ไหว้ไปเลยครับเดี๋ยวจะได้อะไรดีๆกลับมาเพราะไหว้เสร็จราชาโชคเกิดทีนี้ทำงานอะไรก็มีมุมจะประสบความสำเร็จ เห็นไหมครับ ดีๆทั้งนั้นเลยนะ เพราะนั้นพระอะไรที่อยู่ในบ้านไปไหว้เลยนะครับประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ เลขนำโชคแล้วกันนะครับถึงไม่ค่อยมีแต่ก็ให้ไว้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีโชคนะครับก็คือ3829นะครับตัวนี้ฝากไว้ด้วยเพราะนั้นให้รู้ไว้เลยนะครับคนลัคนาราศีสิงห์เดือนกุมภาคุณได้ปัสสาวะอุดมเกณฑ์นะครับ คุณมีเกณฑ์มั่นคงและอุดมสมบูรณ์จากการฝ่าฟันมองวิกฤตให้เป็นโอกาสครับตรงนี้ชัดเจนนะครับตรงนี้แต่ถ้าดูแล้วยังอยากจะรู้ครับว่าจะไปในทิศทางไหนดี อยากจะรู้ดวงเราลึกๆเลยเนี่ยทุกเรื่องเลยที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ และเราจะดูแบบจัดลึกจัดเต็มนะครับทุกปัญหามีทางออกมี timing ที่ดีบอกเลยว่าช่วงไหนนะครับตรงนี้ดูแบบเต็มที่ไม่มีกั๊กหา solution ให้เหมือนกันผมบอกในคลิปแต่มันก็ต้องเป็น solution สำหรับคุณช่วยถูกไหมครับถ้าอยากรู้ก็ add ไลน์หรือสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับค่าครูเนี่ยพูดมาทั้งหมดเนี่ยโอ้โหดูแค่เพียง799 บาทผมถือว่าถูกมากเลยนะครับ เพราะนั้นก็สนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับตรงนี้เพิ่มเพื่อนนะครับ @GRERTAWA65 ครับหรือ @gettewa65 ได้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนตรงนี้ก็ได้ แล้วก็แตะตรงคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็จะพิมพ์คำว่าจองคิวเท่านั้นเองครับ ผมก็จะมีแอดมินน่ารักน่ารักมาคอยจัดคิวให้อย่างรวดเร็วเลยนะครับนั่นก็จะได้หา solution ให้กับคุณได้นะครับ แล้วก่อนจบครับอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปนะครับ แล้วก็ใครอยากรู้ลัคนานะครับเพราะลัคนาแม่นกว่าราศีนะครับ ฝากไว้ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับในคอมเมนต์นะครับมีอะไรบ้างครับข้อมูลก็คือวันเดือนปีพศครับพศเกิดนะครับและช่วงเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับเวลา 22:51 น.แบบนี้นะครับแล้วก็จังหวัดเกิดนะครับรับรองครับผูกดวงให้ฟรีเลยนะครับและฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างได้ทางออกไหม คอมเมนต์กันได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วถ้าฟังถึงนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามสั่นกระดิ่งกดได้เลยครับเพราะว่าจะรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ แล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา